Beautiful.
สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วพบกับผมเป็นคนเดิมเพิ่มเติม มา รีวิวมอดปืนกันอีกแล้วนะครับชิมิ ไปดูกันเลย เดี๋ยวนะแหลกแป๊บนึงตามจริงอัดไปแล้วมันเฟลนะครับ มาไปดูกันนี่นะผมเตรียมมาแล้ว มา ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับตรงนี้ก็มีนะครับ เลื่อนลงมาให้สุดนี่นะครับ กล่องพยาบาลนะครับ มีหลากหลายปืนมากเลยครับM10 M90 อะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ ปึ๊บ อีบอม กลไปดิ กลดิ นี่พกแมวพกนี่ หนึ่งลูกอ่ะ ปิ้วตุ้ม โคตรแรง แต่ไม่รู้นะครับว่ามันเติมกระสุนยังไงผม ก็ยังไม่รู้ ตุ้ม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  ยิงแบบกลไปไม่ได้เลยเหรอวะ ปืนเนี่ยได้อี เนี่ยโอ้อันนี้100 นัด RPG ฟิว บุ้มไม่โดนนะครับ นี่ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับผมก็ไม่มี เร็วมากนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยบ๊ายบาย อย่าลืมสอนลง นี่นะครับ กดอันนี้บวกปุ๊บแล้วก็คุณเก็บไว้ที่ไหนผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดกดอันนี้นะครับ ผมก็ขอจบ ก็บ๊ายบาย